คัพเค้กใส่ถุงจีบผ้านาโนขนาด 12x12 นิ้ว พับขึ้นไปให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ พับปลายสามเหลี่ยมลงมาด้านล่าง พับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นพับผ้าด้านบนลงมาค่ะ ม้วนผ้าเข้ามาตามแนวยาวค่ะ ให้เกยกันนิดนึงค่ะ จะได้ออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยปาเนตโทนค่ะ ทำการแพ็คคัพเค้กนะคะ เราจะใช้ถุงจีบ รองด้วยกระดาษแข็งค่ะ ใส่คัพเค้กลงไปค่ะ ติดสกอตเทป2จุดนะคะ ปิดปากถุงพับลงมา2ครั้งค่ะ ใช้แม็กเย็บ1จุด จากนั้นติดโบให้สวยงามค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ของชำร่วยน่ารักแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ